ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้านะครับกันดารวิถีบทที่ยี่สิบหกข้อที่หนึ่งถึงข้อที่หกสิบห้า นะหลายข้อนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านรวดเดียวเลยนะครับ หัวข้อวันนี้ก็คือถ้ามีความเชื่อชีวิตก็ไปต่อได้นะครับ มีข้อคิดชีวิต อะไรบ้างแล้วก็เราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับพี่น้องอ่านทุกวันใคร่ครวญทุกวันทำตามทุกวัน ชีวิต นะพัฒนาแล้วก็ไปต่อทุกวันชีวิตดีขึ้นทุกๆทาง ข้อที่หนึ่งเป็นต้นไปนะครับ ภายหลังภัยพิบัติพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสและเอเลอาซาบุตรของปุโรหิตอาโรนว่าจงทำสำมะโนครัวชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดที่มีอายุตั้งแต่ยี่สิบปีขึ้นไปตามสกุลของเขาคือทุกคนในอิสราเอลที่ออกรบได้พี่น้องครับหลังจากที่ พระเจ้าให้ จัดการกับผู้นำที่ไม่เชื่อฟังและเลยปฏิบัติหน้าที่มีภัยพิบัติแล้วก็ผู้คนเสียชีวิต สองหมื่นสี่พัน คนแล้วหลังจากนั้นพระเจ้าก็ให้ โมเสสแล้วก็ เอเลอาซา บุตรปุโรหิตของ อาโรนเนี่ยนะครับทำสำมะโนครัวประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทำหลังจากที่ทำครั้งแรกเมื่อสามสิบแปดปีที่แล้ว เมื่อสามสิบแปดปีที่แล้วก็มีการนับจำนวนประชากรเพื่อที่จะเข้าสู่แผ่นดินคานาอันและครั้งนี้ก็มีการนับจำนวนประชากรอิสราเอลอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะมาดูด้วยกันเนาะ โมเสสกับเอลีอาซาปุโรหิตกล่าวกับเขาทั้งหลายณที่ราบโมอับ ริมแม่น้ำจอร์แดนตรงข้ามเมืองเยริโคว่าจงทำสำมะโนครัวประชาชนอายุตั้งแต่ยี่สิบปีขึ้นไปตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสคนอิสราเอลก็ออกจากแผ่นดิน ขอไปคนอิสราเอลที่ออกจากแผ่นดินอียิปต์ คือรูเบนบุตรหัวปีของอิสราเอลบุตรของรูเบนคือฮาโนกคนตระกูลฮาโนกบัลลูคนตระกูลบัลลูเฮสโรนคนตระกูลเฮสโรนคามีคนตระกูลคามีเหล่านี้เป็นตระกูลของคนรูเบนพวกเขามีจำนวน สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบ คน และบุตรของบัลลูคือเอลีอับบุตรของเอลีอับคือเนมูเอลดาธานและอาบิรัมดาธานและอาบิรัมก็คือคนที่ได้รับเลือกจากชุมนุมชนและเป็นผู้ต่อสู้โมเสสกับอาโรนโดยเข้ากับพวกโคราเมื่อพวกเขาต่อสู้พระยาเวห์และแผ่นดินได้อ้าปากกลืนเขาทั้งสองพร้อมกับโคราในเวลานั้น ที่ พวกนั้นตายและเวลานั้นที่ไฟเผาผลาญสองร้อยห้าสิบคน และเขาทั้งหลายกลายเป็นเครื่องเตือนใจแต่บุตรทั้งหลายของโครานั้นไม่ตาย พี่น้องครับตอนนั้นที่โครากบฏ นะพระเจ้าก็ทำลาย คนที่กบฏเหล่านั้นนะครับแต่บุตรของโคราเนี่ยนะไม่ตายเนาะเป็นเรื่องหนึ่งที่เดี๋ยวค่อยหา เวลามาศึกษาทำความเข้าใจแล้วก็หาข้อคิดจากพระธรรมในเรื่องนี้นะครับ เอาอ่านกันต่อนะครับข้อที่สิบสองบุตรของซิเมโอนตามตระกูลของเขาคือ เนมูเอลคนตระกูลเนมูเอลยามินคนตระกูลยามินยาคินคนตระกูลยาคินเสราคนตระกูลเสราซาอูล ชาอูลคนตระกูลชาอูลเหล่านี้เป็นตระกูลของคนซิเมโอนมีจำนวน สองหมื่นสองพันสองร้อย คนบุตรของกาดตามตระกูลของเขาคือเสโฟนคนตระกูลเสโฟนฮักคี คนตระกูลฮักกีชูนีคนตระกูลชูนีโอสนีคนตระกูลโอสนี เอริ ขอไปเอรีคนตระกูลเอรี อาโรดคนตระกูลอาโรด เรอาเร อาเรลีคนตระกูลอาเรลีเหล่านี้เป็น ตระกูลบุตรกาด พวกเขามีจำนวน สี่หมื่นห้าร้อย คน บุตรของยูดาห์คือเอและโอนันเอกับโอนันตายในแผ่นดินคานาอัน และบุตรของยูดาห์ตามตระกูลของเขาคือเชลาคนตระกูลเชลาเปเรสคนตระกูลเปเรสเสราคนตระกูลเสราและบุตรของเปเรสคือเฮสโรนคนตระกูลเฮสโรน ฮามูลคนตระกูลฮามูลเหล่านี้เป็นตระกูลของยูดาห์พวกเขามีจำนวน เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย คน บุตรของอิสาคา ตามตระกูลของเขาคือโทลาคนตระกูลโทลาปูวาคนตระกูลปูละปูวา ยาชุบคนตระกูลยาชุบ ซิมโรนคนตระกูลซิมโรนเหล่านี้เป็นตระกูลของอิสาคาพวกเขามีจำนวน หกหมื่นสี่พันสามร้อย คนบุตรของเสบูลุนตามตระกูลของเขาคือเสเรตคนตระกูลเสเรตเอโลนคนตระกูลเอโลน ยาโลน เอโลนคนตระกูลเอโลน ยาเลเอลคนตระกูลยาเลเอลเหล่านี้เป็นตระกูลของคนเสบูลุนพวกเขามีจำนวน หกหมื่นห้าร้อย คน บุตรของโยเซฟตามตระกูลของเขาคือมนัสเสและเอฟราฮิม บุตรของมนัสเสคือมาคีคนตระกูลมาคีมาคีเป็นบิดาของกิเลอาดกิเลอาดคนตระกูลกิเลอาดบุตรของกิเลอาดคือ อีเยเซอร์คนตระกูลอีเยเซอร์ เฮเล็กคนตระกูลเฮเล็กและอัสรีเอลคนตระกูลอัสรีเอลเชเคน เชเคมคนตระกูลเชเคมและเชมิดาคนตระกูลเชมิดาเฮเฟอร์คนตระกูลเฮเฟอร์ส่วน เสโลเฟหัตบุตร เฮเฟอร์ไม่มีบุตรชายมีแต่บุตรหญิงชื่อบุตรหญิงทั้งหลายของเสโล เฟหัตคือมาลา โนอาโฮกลา มีคา และทีรซา เหล่านี้เป็นตระกูลของมนัสเสพวกเขามีจำนวน ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย คน และนี่คือบุตรของเอฟราฮิมตระกูลของเขาคือ ชูเทลาคนตระกูลชูเทลาเบเคอร์คนตระกูล เบเคอร์ ทาหารคนตระกูลทาหาร บุตรของ ชูเทลาคือเอรานคนตระกูลเอราน เหล่านี้เป็นตระกูลบุตรเอฟราฮิมพวกเขามีจำนวน สามหมื่นสองพันห้าร้อย คนเหล่านี้เป็นบุตรของโยเซฟตามตระกูลของเขา บุตรของเบนยามิน ตามตระกูลของเขาคือเบลา คนตระกูลเบลา ต่อไปครับเบลาคนตระกูลเบลา อัสเบลคนตระกูลอัสเบล อาหิรามคนตระกูลอาหิราม เชฟูฟามคนตระกูลเชฟูฟามฮูฟาม คนตระกูลฮูฟามและบุตรของเบลาคืออาร์ตและ นาอามาน อาร์ตคนตระกูลอาร์ตนาอามานคนตระกูลนาอามานเหล่านี้เป็นบุตรของเบนยามินตามตระกูลของเขาพวกเขามีจำนวน สี่หมื่นห้าพันหกร้อย คนและนี่คือบุตรของ ดานตามตระกูลของเขาคือชูฮามคนตระกูลชูฮามนี่คือตระกูลของคน ของดานตามตระกูลของเขาตระกูลทั้งหมดของซูฮามมีจำนวน หกหมื่นสี่พันสี่ร้อย คน บุตรของอาเชอร์ตามตระกูลของเขาคือ อิม นา คนตระกูลอิมนา อิสวีคนตระกูลอิสวี เบริยาคนตระกูลเบริยา บุตรของเบริยาคือ เฮเบอร์คนตระกูลเฮเบอร์ มานคีเอลคนตระกูลมานคีเอลบุตรหญิงของเออาเชอร์คือเสราเหล่านี้เป็นตระกูล บุตรอาเชอร์พวกเขามีจำนวน ห้าหมื่นสามพันสี่ร้อย คน บุตรของนัฟทาลีตามตระกูลของเขาคือ ยาเซเอลคนตระกูลยาเซเอล กูนีคนตระกูลกูนี เยเซอร์คนตระกูลเยเซอร์ชิเลมคนตระกูลชิเลม เหล่านี้เป็นตระกูลของนัฟทาลีตามตระกูลของเขาพวกเขามีจำนวน สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อย คนนี่เป็นจำนวนของคนอิสราเอลคือ หกแสนหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ คนพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าให้แบ่ง แผ่นดินนั้นเป็นมรดกแก่คนเหล่านี้ตามจำนวนรายชื่อจงให้มรดกก้อนใหญ่แก่เผ่าใหญ่ และมรดกก้อนเล็กแก่เผ่าเล็กแต่ละเผ่าจะได้รับมรดกตามจำนวนคนของเขา แต่ให้แบ่งแผ่นดินด้วยการจับฉลาก รับมรดกตามรายชื่อเผ่าต่างๆ ของบรรพบุรุษของเขาให้แบ่งมรดกของเขา ระหว่างเผ่าใหญ่กับเผ่าเล็กด้วยการจับฉลาก คนเหล่านี้เป็นคนเลวี ที่นับตามตระกูลของเขาคือเกอร์โชนคนตระกูลเกอร์โชนโคฮัตคนตระกูลโคฮัตเมรารีคนตระกูลเมรารีคนเหล่านี้เป็นตระกูล ของเลวีคือคนตระกูลลิบนี คนตระกูลเฮโบรนคนตระกูลมาลีคนตระกูลมูซี คนตระกูลโครา และโคฮัตเป็นบิดาของอามราม ภรรยาของอามรามคือ โยเคเบตบุตรหญิงของเลวีที่เกิดแก่เลวีในอียิปต์และนางมี บุตรกับ อามรามชื่ออาโรนและโมเสสรวมทั้งมิเรียมพี่สาวของเขาทั้งสอง ส่วนอาโรนมีบุตรชื่อนาดับอาบีฮูเอเลอาซาและอิธามา แต่นาดับและอาบีฮูนั้นเสียชีวิตเมื่อเขาทั้งสองบูชาด้วยไฟต้องห้ามเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ และพวกเขามีจำนวน สองหมื่นสามพัน คนล้วนเป็นผู้ชายที่มีอายุตั้งแต่หนึ่งเดือนขึ้นไป เนื่องจากไม่ได้นับพวกเขารวมไว้กับคนอิสราเอลเพราะเขาไม่ได้รับมรดกท่ามกลางคนอิสราเอล คนเหล่านี้คือคนที่โมเสสและเอเลอาซาปุโรหิตนับไว้เมื่อเขาทั้งสองนับคนอิสราเอลณที่ราบโมอับ ข้างแม่น้ำจอร์แดนตรงข้ามเมืองเยริโค แต่ในรายชื่อเหล่านี้ไม่มีผู้ชายแม้แต่คนเดียวที่โมเสสและอาโรนปุโรหิตนับไว้เมื่อเขาทั้งสองนับคน นับคนอิสราเอลในถิ่นทุรกันดารซีนาย เพราะพระยาเวห์ ได้ตรัส เกี่ยวกับพวกเขาว่า เขาทั้งหลายจะต้องตายในถิ่นทุรกันดารแน่ และไม่มีผู้ชายแม้แต่คนเดียวที่เหลืออยู่นอกจากคาเลบ บุตรเยนฟูเน และโยชูวาบุตรนุน นะครับวันนี้หัวข้อก็คือถ้ามีความเชื่อชีวิตก็ไปต่อได้นะครับ ในพระธรรมของพระเจ้าที่เราอ่านตั้งแต่ต้นจนจบเราพบว่า รายชื่อ คนอิสราเอลที่เป็นผู้ใหญ่อายุยี่สิบปีขึ้นไป หกแสน กว่าคนพี่น้องครับ เป็นคนใหม่หมดไม่มีผู้ชายคนเดิมคนเก่าที่เคยนับไว้ในถิ่นทุรกันดารซีนายแม้แต่คนเดียวนอกจาก คาเลบบุตรเยฟูเนแล้วก็โยชูวาบุตรนุน เหลือแค่สองคนนี้พี่น้องครับคนอื่นๆไม่สามารถที่จะไปต่อได้เพราะเขาไม่มีความเชื่อเมื่อเขาไป สอดแนมไปดูแผ่นดินคานาอันแล้วกลับไปเขาก็บอกว่าโอ้แผ่นดินนี้น่ากลัวมากเป็นแผ่นดินที่กินคนเป็นแผ่นดินที่มีคนยักษ์อยู่เราเป็นแค่ มดเป็นแค่ตั๊กแตนเข้าไปก็ไม่เหลืออะไรเลยนะอย่าเข้าไปเลยน่ากลัวมากนะพี่น้องครับและ คาเล็บแล้วก็โยชูวาบอกว่าไปได้ ท่ามกลางคนเห็นต่างโยชูวาและคาเล็บยืนขึ้นแล้วก็บอกว่าแผ่นดินนี้เป็นของเราแผ่นดินนี้พระเจ้ายกให้เราเราสามารถเข้าไปแล้วก็ต่อสู้แล้วก็ครอบครองได้ไม่ต้องกลัว แต่พี่น้องครับในเวลานั้น พวกเขาเลือกที่จะไม่ไปต่อและในที่สุดเขาก็วนเวียนอยู่ในถิ่นทุรกันดารแล้วก็เสียชีวิตที่นั่นทั้งหมดแล้วก็เหลือ คาเล็บแล้วก็โยชูวา ไปต่อ ขอพระเจ้านำเราพี่น้องครับในพระธรรมของพระเจ้า ฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่ง ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้เป็นความแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็นพี่น้องครับ คือ ทั้งสองคนมีความเชื่อ ในเวลานั้นยังไม่รู้ว่าชนะหรือจะได้ครอบครองแต่เขาเห็นว่ามันเป็นไปได้มันสามารถที่จะครอบครองได้มันสามารถที่จะไปได้แล้วมันสามารถที่จะต่อสู้เขาได้พี่น้องครับนี่คือความเชื่อถ้าเรามีความเชื่อเราก็ไปต่อได้พี่น้องครับ ถ้าไม่มีความเชื่อชีวิตก็วนเวียนแล้วก็ในที่สุดก็จบชีวิตลงอย่างน่าเสียดาย ในเช้าวันนี้ถ้าเราอยากจะไปต่อเราต้องมีความเชื่อความเชื่อคือการเห็นที่มันยังไม่มีอยู่จริงมันคือสติปัญญาก็คือตาในสมองของเราเราจะมองเห็นผลที่เกิดขึ้นและนั้นพี่น้องครับเราอธิษฐานด้วยความเชื่อเพราะเราเห็นว่า เมื่อเราอธิษฐานแล้วมีพลังแล้วก็พลังนั้นมันเกิดผลได้เมื่อเราอธิษฐานแล้ว เรา สามารถที่ต่อสู้ได้เราจึงอธิษฐาน เราจึงรู้ว่าทำไมจึงอธิษฐานเราจึงรู้ว่าทำไมเราจะต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ เรามีความเชื่อว่าเราทำสิ่งนั้นสิ่งนั้นแล้วมันจะเกิดผลนี่คือสิ่งที่เราก้าวเดินไปด้วยกัน ขอพระเจ้านำเราพี่น้องครับแล้วก็ในพระธรรมยากอบนะครับบทที่สองข้อที่ยี่สิบสองแล้วก็ข้อที่ยี่สิบหกผมยกมานะครับท่านก็เห็นแล้วว่าความเชื่อนั้นทำงานควบคู่กับการประพฤติของเขาและความเชื่อก็สมบูรณ์โดยการประพฤตินั้น พี่น้องครับถ้าเราบอกว่าเรามีความเชื่อแต่ว่าการกระทำของเราไม่ได้แสดงออกมาถ้าเราบอกว่าเรามีความเชื่อว่าการอธิษฐานมีผลมีพลัง การอธิษฐานเป็น สิ่งที่ เกิดผลได้ สิ่งที่ออกมาด้วยการกระทำของเราก็คืออธิษฐานนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าโอ้อธิษฐานดีดีอธิษฐานเกิดผลเกิดผลอธิษฐานแล้วโอ้มันมีพลังแต่เราไม่ได้อธิษฐานเลยแสดงว่าเราไม่มีความเชื่อ นะพี่น้องครับ ถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าทรงช่วยเราได้ทุกอย่าง เราจะต้องแสดงออกด้วยการวางใจในพระเจ้าการไม่กระวนกระวายหรือ ไม่ต้องไปทำด้วยตัวเอง ทั้งหมดนะไม่ได้ทำแทนพระเจ้าถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าทำได้เราจะไม่ไปทำในส่วนที่พระองค์ทรง ทำเพื่อเรา เราจะมอบให้กับพระองค์แล้วก็วางใจในพระองค์ ให้กับพระองค์ ถ้าเรา เชื่อว่า งานของเราธุรกิจของเรา มัน สำเร็จได้นะเราขายของชิ้นนี้สินค้าชิ้นนี้เราเชื่อว่ามันขายได้มันสามารถจะทำตลาดได้มันสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเราได้มันสามารถที่จะทำให้เรามีปัจจัยแล้วก็มี ชีวิตที่มั่นคงในทางการงานได้พี่น้องสิ่งที่ เกิดขึ้นในชีวิตของเราคือเราจะทำสิ่งนั้น เราจะลงสิ่งนั้นเราจะ ทุ่ม ใจราคา นะครับให้เวลากับสิ่งนั้น เมื่อเราเชื่อว่าออกกำลังกายแล้วสุขภาพดี เราจะออกกำลังกายแต่ถ้าเกิดว่าเรา โอ้บอกว่าเราออกกำลังกายสุขภาพดีแข็งแรงแต่เราไม่ได้ออกกำลังกายเลยแสดงว่าความเชื่อของเราก็ เหมือนในข้อที่ยี่สิบหกยากอบบทที่สองข้อที่หกกายที่ปราศจากจิตวิญญาณนั้นตายแล้วอย่างไรความเชื่อที่ปราศจากการประพฤติก็ตายแล้วอย่างนั้นก็คือความเชื่อที่ไม่มีชีวิตความเชื่อที่ไม่มีชีวิตก็ไม่มีประโยชน์ กายที่ปราศจากจิตไม่มีลมหายใจไม่มีจิตวิญญาณก็ไม่ เป็นเหมือนกายที่ตายแล้ว ความเชื่อของเรากับการการกระทำของเราความประพฤติของเรา ต้องสอดคล้องไปด้วยกัน ถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ชีวิตของเราจะต้องให้เกียรติพระเจ้าแล้วก็ยำเกรงพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้าแต่พระเจ้ายิ่งใหญ่แต่พระเจ้าสั่งอะไรเราไม่ได้ทำตามเลย พระเจ้าบอกให้ ยกโทษให้ภัยแต่เราไม่เชื่อฟังทำตามพระเจ้าไม่ได้ยิ่งใหญ่ พระเจ้าเป็นเหมือนคนใช้โอ้พระเจ้าทำอันนั้นให้ข้าพระองค์ทำอันนี้ให้กับข้าพระองค์ พระเจ้าไม่ได้ยิ่งใหญ่เลย แต่ถ้าเราว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ ทุกสิ่งที่พระเจ้าบอกทุกสิ่งที่พระเจ้าเตือนเราจะยำเกรงแล้วก็เชื่อฟังถ้าพระเจ้ายิ่งใหญ่เราไม่กล้าแม้แต่จะนินทาคนอื่นว่าร้ายคนอื่นดีทาคนอื่นถ้าพระเจ้ายิ่งใหญ่เราไม่กล้าแม้แต่จะไปทำ ในสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยไปทำในสิ่งที่พระเจ้าไม่ประสงค์เราจะไม่ทำให้พระเจ้า เสียพระเกียรติ เอเมนนะครับถ้าพระเจ้ายิ่งใหญ่การกระทำของเราจะต้องสอดคล้องกับสิ่งที่เราเชื่อ นะ ในพระธรรมโรมบทที่หนึ่งข้อที่สิบเจ็ดบอกว่าเพราะว่าข่าวประเสริฐนั้น ความชอบธรรมซึ่งเกิดจากพระเจ้าได้สำแดงออกมาโดยความเชื่อและเพื่อความเชื่อตามที่พระคัมภีร์เขียนว่าคนชอบธรรมจะดำเนินชีวิตต่อไปคนชอบธรรมจะมีชีวิตดำรงอยู่โดยความเชื่อ คนชอบธรรมดำเนินชีวิตอยู่โดยความเชื่อ เขาจะ สำแดงความเชื่อออกมา เขาจะ การกระทำของเขาทุกเรื่องทุกด้าน เป็นการกระทำที่สอดคล้องกับความเชื่อของเขา ในวันนี้มาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าความเชื่อของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ความเชื่อของเราเป็นอย่างไรพี่น้องครับเรามีความเชื่อ ในพระเยซูอย่างไรบ้างเรามีความเชื่อในฤทธานุภาพของพระเจ้าอย่างไรบ้าง เรามีความเชื่อ ว่าพระเจ้าจะนำเราให้ ไปถึงเป้าหมายปลายทางอย่างไรบ้างเรามีความเชื่อว่าพระเจ้าอยู่ด้วยกับเราเมื่อเราประกาศ ข่าวประเสริฐของพระองค์ประกาศ เป็นพยานเรื่องราวของพระองค์ เรามีความเชื่อไหมพี่น้องครับถ้าเรามีความเชื่อ ว่าพระเจ้าอยู่ด้วยกับเราเราจะลงมือทำสิ่งเหล่านั้น ถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้านำเราอยู่ด้วยกับเราเมื่อเราประกาศเราก็จะทำสิ่งนั้นแต่ถ้าเกิดเราไม่มี ถ้าเราบอกเรามีความเชื่อเราก็ไม่กล้าประกาศเราไม่กล้าที่จะพูดเรื่องราวพระเยซูคริสต์แสดงว่าเราไม่เชื่อว่าพระเยซูอยู่ด้วยกับเราเราไม่เชื่อว่าฤทธานุภาพแห่งข่าวประเสริฐจะ ทำกิจของพระองค์เมื่อเราประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ ถ้าเรามีความเชื่อเราก็ ทำลงไป ก้าวออกไป นะครับขอพระเจ้านำเรานะครับในวันนี้เราจะต้องสำรวจความเชื่อของเราว่าเอ๊ะเรามีความเชื่อไหมเรามีความเชื่อ ในเรื่องของการอวยพรเมื่อเราสัตย์ซื่อ นะครับถ้าเราเชื่อว่าเมื่อเราสัตย์ซื่อในการถวาย คืนสิบลดให้กับพระองค์ สัตย์ซื่อในการบริหารจัดการ ทรัพย์สินของพระองค์ เป็นผู้อารักขาที่สัตย์ซื่อเชื่อฟังทำตาม นะ ฉะนั้นเมื่อเรามีความเชื่อเราก็จะถวายด้วยใจกว้างขวางเราจะไม่คิดเสียดาย ถ้าเราเชื่อว่า เรา ได้รับการอวยพรได้ถ้าเรา ถวายให้กับพระองค์ เราก็ จะไม่กลัวในการที่จะถวายเราจะไม่กลัวว่าถวายแล้วไม่มีอะไรเราจะกินค่าใช้จ่ายจะไม่พอเราจะไม่กลัวเราจะถวายด้วยความเต็มใจ นี่คือสิ่งที่เป็นความเชื่อเราจะต้องประเมินความเชื่อของเราเองในทุกด้านนะครับเรามีความเชื่อไหมว่า พระเจ้าจะนำข่าวประเสริฐของพระองค์ผ่านทางชีวิตของพวกเราเมื่อเราอยู่ในพื้นที่ต่างๆเรามีความเชื่อไหมถ้าเรามีความเชื่อเราก็จะประกาศแล้วก็แบ่งปัน ข่าวประเสริฐของพระเจ้าออกไปเรามีความเชื่อในเรื่องของ การทำธุรกิจเพื่อพันธกิจของพระเจ้าไหมถ้าเรามีความเชื่อเราก็ก้าวเราก็ลงมือทำความเชื่อของเราจะนำชีวิตของเรานั้นไปต่อแต่ถ้าเราไม่มีความเชื่อชีวิตของเราก็จะอยู่กับที่แล้วก็ในที่สุดก็จะไม่มีประโยชน์ต่อ พระราชกิจของพระเจ้าขอพระเจ้านำเรานะครับจะไม่ขาดความเชื่อได้อย่างไร นะครับ เราจะไม่ขาดความเชื่อได้อย่างไร สิ่งที่พระเจ้าให้เราในแต่ละวันคือการอ่านพระคัมภีร์การใคร่ครวญพระคัมภีร์การอธิษฐานแล้วก็พึ่งพระองค์ในการที่จะทำตามพระคัมภีร์นี่แหละสิ่งที่จะทำให้เรา ไม่ขาดความเชื่อความเชื่อของเราจะเพิ่มพูนมากขึ้นความเชื่อของเราจะแข็งแกร่งมากขึ้นความเชื่อของเราจะเพิ่มขึ้นไม่มีวันลดลงชีวิตของเราก็จะเติบโตในความเชื่ออย่างต่อเนื่อง ชีวิตของเราก็จะไม่ขาดความเชื่อและความเชื่อที่เรา แสดงออกด้วยการกระทำเราก็จะมีชีวิตที่สำแดงความเชื่อนั้นจะแบ่งปันและหนุนใจ คนรอบข้างให้เดินด้วยความเชื่อได้อย่างไรพี่น้องครับ ถ้าเราไม่ได้ แสดงความเชื่อของเราออกมาด้วยการกระทำของเราด้วยวิถีชีวิตของเราด้วย มุมมองความคิดการกระทำของเราที่ไม่ได้ประจักษ์แจ้งต่อสายตาของคนรอบข้าง เราไม่สามารถที่จะแบ่งปัน ความเชื่อ หรือเราไม่สามารถที่จะนำคนรอบข้างมาเดินในความเชื่อ กับพวกเราได้ดังนั้นชีวิตของเราจะต้องสำแดงความเชื่อ ให้คนรอบข้างได้เห็น ให้กับคนที่ อยู่ในสายสัมพันธ์ในในหมู่บ้านในชุมชนในครอบครัวในที่ทำงานในโรงเรียนในสถานที่ของเรา ให้เห็นในโซเชียลให้เพื่อนของเราได้เห็นความเชื่อของเรา แล้ว เราหนุนใจให้เขามาเดินอยู่ในความเชื่อที่ชีวิตของเขาจะไปต่อพี่น้องครับพระเจ้าให้เราก้าวเดินด้วยความเชื่อทุกทุกวันนะครับ ไม่ว่าการงานการเรียนอาชีพการรับใช้ เราต้องเดินด้วยความเชื่อถ้าเรามีความเชื่อชีวิตของเราก็จะไปต่อได้ชีวิตของเราไปต่อ ได้ เท่าที่เรามีความเชื่อถ้าเรามีความเชื่อมากเราก็จะไปได้ไกลมากถ้าเรามีความเชื่อ สูงมีความเชื่อเยอะเราก็จะไป ยิ่งสูงนะก้าวไปได้ยิ่งมากยิ่งก้าวไกลเท่านั้น ให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าด้วยกัน อะไรคือข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าและอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับแบบอย่างชีวิตของคาเล็บแล้วก็โยชูวา เราขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรง ให้เราได้เห็นพวกเขามีความเชื่อ ดังนั้นชีวิตของพวกเขาจึงไปต่อ แต่พระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงนำเราพระองค์เจ้าข้าที่เราจะมีความเชื่อที่เข้มแข็งเข้มข้นแล้วก็ แสดงออกด้วยการ ปฏิบัติพระองค์เจ้าข้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราพระองค์เจ้าข้าที่เราจะ เต็มเปี่ยมด้วยความเชื่ออยู่เสมอตลอดเวลา แล้วก็แสดงออกมาให้คนรอบข้างได้เห็นความเชื่อของพวกเรา อธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป